ให้เสียงภาษาไทยโดย EverHope เนื้อหาในวิดีโอนี้มี spoil เกี่ยวกับ Undertale ถ้าคุณยังไม่ได้เล่น Undertale โปรดเล่นก่อนที่จะรับชมวิดีโอนี้ ขอบคุณซับภาษาไทยจากช่อง KritXz รู้สึกดีขึ้นหรือยัง เดี๋ยวฉันขอซ่อมเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะ ฟลาวี่นายช่วยเอาประแจมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฉันนี่เหมือนทาสรับใช้โง่ๆของนายเลยหรือไงฮะ
ถ้าฉันพูดว่าได้โปรดล่ะ
เฮ้ยเงยก็ได้ก็ได้ เอาประแจโง่ๆนี่ไปเลย
ขอบใจมาก ในที่สุดก็เสร็จสักที หวังว่าครั้งนี้มันจะได้ผลนะ
ฮะหวังว่าเหรอ ครั้งนี้ นี่นายลองมากี่รอบแล้วเนี่ย
ก็ประมาณ100 ครั้งแล้วนะ แต่ทว่าไอ้ปีศาจเด็กนั่นน่ะกลับมาได้ด้วยตัวเอง ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะทำให้เขานั้นกลับมาได้อย่างแน่นอน งั้นช่วยหลับตาสักเดียวนะ เป็นไปไม่ได้เขาทำได้ยังไง ว่าไง ว่าไงลูกคิดถึงพ่อไหมล่ะ ผมว่าเราอย่าเพิ่งมาเล่นมุกตอนนี้เถอะครับตอนนี้เรากำลังมีปัญหาใหญ่มาก และผมก็ต้องการความช่วยเหลือจากพ่อนะ
มุกพวกนายนี่มันฝืดจริงๆเลยนะ
มีอะไรเหรอเจ้าหนู อ๋อโอ้ ไม่ต้องกลัวหรอกเจ้ามนุษย์ตัวน้อยฉันไม่ได้มาเพื่อทำร้ายหรอก อ๋องั้นผมขอถามพ่อหนึ่งอย่างนะ อ๋อพ่อยังจำได้ไหมว่าวิญญาณของมนุษย์อยู่ที่ไหน ได้โปรดพาพวกเราไปที่นั่นที ได้สิ งั้นไปกันเลย
อืม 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 เอานี่ ฮะ นี่นายเชื่อใจฉันงั้นเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละนะ ของพวกนั้นน่ะจะมีประโยชน์มากสำหรับนาย เฮ้ย ฉันยังเกลียดนายอยู่นะ โอ้แล้วใครบอกว่าไม่ล่ะ มากันแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าชักน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิ ถ้าพวกแกคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ พวกแกคิดผิดแล้วล่ะ เพราะว่าฉันก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันแล้วนะ เจ้าพวกนี้จำได้ไหมล่ะ แกไม่เคยได้ใช้พลังแห่งปณิธานที่เคยดึงมาจากอดีตหรอก น่าสงสัยจริงๆว่าพวกแกจะอยู่รอดในนานสักเท่าไหร่ <laughs> เข้ามาสิ ช่วยป้องกันจุดนั้นไว้ให้หน่อยนะจี แล้วก็คุ้มกันเด็กด้วย
เฮ้ย โอ้
เอานี่ไป
โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้
ย่า
รออยู่ตรงนี้นะ
ฮะ เฮ้ย พวกแกนี่มันโง่ชะมัดเลย
เฮ้ย โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้า โอ้ย โอ้ย โอ้ โย
หืม
อืม ฮะ
ฮ่า ฮะ
หืม โย
แกพลาดแล้ว
โอ้ โอ้ ฉันไม่อยากจะใช้ท่าไม้ตายที่แท้จริงของฉันก็เถอะแต่ว่า แกสมควรได้รับมัน นายไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ฉันมีคำถามสำหรับแก แอสเรียล แกรู้ไหมว่าสีดำคืออะไรกัน มันหมายถึงความเกลียดชังไงล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่เยอะซะด้วยสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แต่ไม่มีใครมาเลย <laughs> คาร่า ดูนั่นสิ มีเสียงดนตรีออกมาจากรูปปั้นนั้นด้วยล่ะ เฮ้ คาร่า นี่ฉันเอง เพื่อนแท้ของเธอไง ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีมนุษย์หล่นลงมาพยายามขึ้นสู่ยอดเขาแต่ก็ล้มลงที่ผมจึงดูแลพวกเขาไม่มีความเหงาต่อไป ไม่ใช่เจ้าชายมืดมัวต่อไปนี้ผมคือพี่ชายไม่มีสิ่งใดมาแยกเราผมขอสาบานพันดวง